สวัสดีครับ วันนี้พามาชม FRR นะครับ สีชมพูหวานเจี๊ยบเลย คันนี้ต่อตู้แห้งนะครับ ของแต่งเพียบครับผม เริ่มต้นกันเลยนะครับ กันชนนะครับ เลี่ยมไทยนะครับ ผมพร้อมแป๊บล่าง สอง เส้นนะครับ มีบันไดเสริมนะครับ ขึ้นตัวหัวเก๋งได้นะครับ หล่อเลยคันนี้เงาวับเป็นไงครับ อันนี้เขาเรียกบันไดเสริมนะครับ ด้านข้างตู้ครับพิเศษเลยครับ เห็นไหมครับกรชุดกรชุดบานพับสแตนเลส สแตนเลสต้องบอกสแตนเลสแท้เลยนะครับผม ไม่มีสนิมแน่นอนรับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยครับ อันนี้ลิฟต์ท้ายนะครับผมจากเซฟเวย์นะครับชลบุรี อันนี้สวยงามมากนะครับ ยกและรับน้ำหนักได้หนึ่งตันเลยนะครับผม นี่งานเนี้ยบงานเรียบร้อยมากครับ ประตูด้านข้างไม่มีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็แรปสีชมพูนะครับ มีสติ๊กเกอร์ซ้อนแสงนะครับสีเหลือง โอเค งานสวยมากครับผม มีการ์ดด้านข้างเพื่อความปลอดภัยนะครับ ใครสนใจต่อตู้แบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ สอง ครับ ขอบคุณครับ